จะมีใครเป็นสายเปย์เพื่อนๆได้เท่ากับลิซ่าอีกไหม เมื่อมิยอนสมาชิกวง G-IDLE บอกว่ามินนี่กับลิซ่าซื้อกระเป๋าหนังสีขาว แบรนด์อิฟแซงเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับมิยอน ใจดีสายเปย์สุดๆเลยค่ะ ราคาใบนี้ในช็อปประมาณ 62,000 บาทไทย ทำเอาตอนนี้แฟนคลับขอบอกเลยค่ะว่าอยากเป็นเพื่อนกับลิซ่าแบล็คพิงค์กันทุกคน และคุณแม็กซินรักษาการผู้ช่วยบรรณาธิการจาก Who What Wear ได้เลือกลิซ่าด้วยหัวข้อคำถามถามไว้ว่า ถ้าฉันสามารถแลกเปลี่ยนตู้เสื้อผ้ากับใครก็ได้ในตอนนี้ คนคนนั้นคงเป็นลิซ่าจาก Blackpink ใครคือลิซ่า เป็นคำถามที่ฉันพบว่าฉันถามตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับบุคคลที่ฉันเคยเห็น แต่หลังจากที่พูดคำว่า Blackpink ออกไป ฉันรู้ดีว่าเรากำลังพูดถึงใคร lalisaมโนบาล หรือที่รู้จักกันดีว่าลิซ่า กลายเป็นหนึ่งในสี่ของเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังเป็นดาราเคป๊อปที่โด่งดังที่สุดในอินสตาแกรมด้วยผู้ติดตาม 72.7 ล้านคนในปี 2564 และเธอก็ได้ออกซิงเกิลเดบิวต์ของเธอในชื่อ lalisa ซึ่งทำให้เธอได้รับความสนใจมากขึ้นไปอีก ในท่ามกลางอาชีพการงานที่ดูไม่แพ้กันนั้น ลิซ่ายังหาเวลาสวมบทบาทที่เป็นที่ปรารถนามากที่สุดในวงการแฟชั่น การแสดงของเธอในฐานะทูตสไตล์ระดับโลกของเซลิน นี่คือเรื่องใหญ่ เซลินไม่เคยแต่งตั้ง ambassador อย่างเป็นทางการ ไม่เหมือนกับแฟชั่นเฮาส์อื่นๆ แต่สำหรับลิซ่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหุ้นส่วนอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่เธอได้รับการแต่งตั้งในเดือนกันยายนปี 2020 ลิซ่าบอกว่าสำหรับฉันเซลินนั้นไม่มีใครเทียบได้ และเอดี้ซินิมามีความสามารถหลากหลายด้าน ตั้งแต่การออกแบบเสื้อผ้าไปจนถึงการถ่ายภาพ เขาสร้างโลกที่หายากน่าเหลือเชื่อ และเป็นที่ต้องการ ผ่านวิสัยทัศน์ของเขา ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากงานของเขาเสมอ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับเอดี้ในฐานะทูตคนแรกของเซลิน และคุณแม็กซินยังบอกว่าไม่ว่าลิซ่าจะใส่เสื้อผ้าจากเซลินหรือสินค้าจากป้ายที่เราไม่รู้จัก สไตล์ของลิซ่าจะไม่มีวันพลาดเป้า แฟชั่นของเธอมีองค์ประกอบของแฟชั่นย้อนยุค Y2K อยู่ในนั้น แต่ด้วยไหวพริบในการแต่งตัวของเธอ เธอจึงรู้สึกมีตัวตนมากกว่าการพยายามอย่างหนัก ซึ่งเป็นเครื่องหมายของผู้บุกเบิกเทรนด์ที่แท้จริง ดังนั้นเธอจึงอยู่ในทุกหน้าของการบันทึกความสำเร็จของเซลิน และพูดได้ว่าฉันอยากจะแลกเปลี่ยนตู้เสื้อผ้ากับลิซ่าเป็นเวลา1วัน เลื่อนเพื่อดูชุดที่ดีที่สุดของเธอจนถึงปัจจุบัน สไตล์ของลิซ่านั้นเรียบง่ายแต่มีเนื้อแท้ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายของผู้บุกเบิกเทรนด์ที่แท้จริง ฉันบอกคุณได้เลยว่าลิซ่าเธอมีกระเป๋าถือที่ดีที่สุดในแวดวงนี้ และในไม่ช้าคุณจะคิดหาวิธีแต่งตัวเหมือนลิซ่ามากขึ้น เหมือนที่ฉันเคยเป็น